อ่านะครับก็ จากที่ตรวจสอบดูแล้วนะครับเนี่ยก็ทุกอย่างเป็นไปตามสเปคทุกประการเลยนะครับ
ถ้างั้นเอาเป็นว่าการตรวจรับถนนเลี่ยงเมืองสายควนเคยเค็มบ้านนาในเนี่ยครั้งนี้ผมเซ็นอนุมัติให้แล้วกันนะครับ
ขอบคุณท่านนายกเซะมากๆเลยนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าเนี่ย บริษัทชักช้าการช่างของเราเนี่ยจะได้มีโอกาสรับใช้อบต.ควนเคยเค็มอีกนะครับ
แต่ในส่วนของโครงการที่ล่าช้าไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยทางเราขออนุญาตปรับตามเงื่อนไขในสัญญานะครับ
เอ่อ ท่านจะยกเว้นสักโครงการไม่ได้เลยเหรอครับ
อะไรที่เป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยผมจะทำเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ไม่ได้หรอกครับ ปรับก็คือปรับ เข้าใจตรงกันนะครับ
ครับปรับก็ปรับครับ
อุ้ยนายกเซสวัสดีครับนายก
สวัสดีครับ
ขอบคุณนายกมากเลยนะที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีถนนดีๆใช้กับเขาสักทีเนาะ
ใช่รอมานานมากเลยเนี่ยครั้งก่อนเนี่ยนะเมียฉันจะคลอดลูกนะแล้วขับรถบนถนนเส้นเนี่ยโอ้โหเกือบจะคลอดลูกกลางทางแล้ว
โอ้ยแง่เลยสิยังกับขับบนดวงจันทร์นี่มีถนนดีๆแบบนี้นะ วัยรุ่นบ้านเราเนี่ย แหวนกันเพลินเลยเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
อ๋อฉันหมายถึงว่าถนนมันดีแล้วก็บิดรถกันมาเลย
เออเออใช่สัญจรสะดวกเออ
ได้ช่วยเหลือประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอ่ะฉันก็ดีใจแล้ว
สมัยหน้าเนี่ยอย่าลืมเลือกนายกเซะล่ะ
ไม่ต้องห่วง คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยเลือกนายกเซะแน่นอน
พวกเราคนควรเคยเค็มนะยกให้นายกเซะทั้งใจเลยนายกเซะนายกเซะนายกเซะ
เอาละเอาละละขอบใจมากนะ
ครับครับครับขอบคุณครับนายกเซะ
นายกเซะนายกเซะนายกเซะ
นี่ก๊อตกลับกันไปหมดหรือยังอ่ะพวกชาวบ้านตลาดล่างพวกนั้น
กลับแล้วครับท่าน ไม่รู้จะอะไรนักหนา วุ่นวายกันไปหมด
เออท่านครับ แล้วสรุปนี่ไอ้เรื่องค่าปรับโครงการที่ล่าช้าเนี่ย ต้องจ่ายจริงๆเหรอครับ
เรื่องนั้นเนี่ยผมก็พูดไปอย่างนั้นเองไอ้เงินทอนโครงการที่คุณจ่ายมาเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะ cover หมดแล้วนะ แต่ผมขอถามอะไรหน่อยสิ โครงการนี้ทำไมถึงใช้แต่วัสดุเกรดเอ ใช้แต่ของดีๆเนี่ย แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะทำเรื่องเบิกค่าซ่อมกันได้ล่ะ
คือท่านนะสบายใจได้เลยครับภายนอกเนี่ยอาจจะดูดีแต่ผมการันตีได้เลยครับว่าไม่เกินสิ้นปีเนี่ย ท่านทำงบซ่อมแซมได้เลยครับ
แต่งบซ่อมแซมของปีงบประมาณเนี่ย ยังไงเนี่ยผมขอจะเพิ่มส่วนต่างสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ กะว่า จะไปซื้อรถใหม่สักคัน
อืม ก็ได้ครับ เออท่านครับ แล้วโครงการที่จะสร้างสวนสาธารณะบึงนกกระปูดตาแดงครับจะยื่นประกวดราคาเมื่อไหร่เหรอครับ
เออ e-bidding เนี่ยก็ราวๆปลายปีนะ แต่ไงเดี๋ยวใกล้ๆเนี่ยผมจะให้คนของผมเนี่ยส่งข่าวไปให้ฟัง
หวังว่าชักช้าการช่างของเราเนี่ยคงได้รับใช้ท่านเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อเสนอของใครเนี่ยจะโดนใจมากกว่ากัน <laughs> ผมพูดเล่นนะ ยังไงเนี่ยผมก็ต้องเลิกคนที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วจริงไหม
ขอบคุณมากๆเลยครับ
พ่อเอากุญแจมอไซค์หนูไปใช่ป่ะเอาคืนมาเลย
ฉันไม่ให้อะฉินฉันให้ไปอะนะแกก็เอาที่ไปแว้นอ่ะหนวกหูชาวบ้านเขา แล้วนี่แกรู้ไหมชาวบ้านเขาไม่ได้ด่าแกคนเดียวนะเขาด่ามาถึงฉันด้วย หาว่าฉันน่ะไม่สั่งสอนเลี้ยงดูแก
งั้นถ้าพ่อไม่ให้นะ หนูจะไม่ไปเรียน จะนั่งโง่ควายอยู่ที่บ้านนี่แหละ
นั่นมันก็เรื่องของแก
งั้นหนูจะไม่ทำมาหากิน จะเป็นปิงเกาะพ่อไปจนตาย
ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแกก็น้องน้องปิงแล้วนะ
ถ้างั้นน่ะหนูจะไม่แต่งงานน่ะจะไม่มีลูกสืบสกุลให้ตระกูลเรามันจบเหให้มันชื่อ
เอ้ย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 พอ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 โอ้โอ้โอ้ ฉันให้ละฉันให้ละ แกจะไปแว้นที่ดาวดวงไหนหรือจักรวาลไหนก็เรื่องของแกเลยตามนี้ไหม ก๊อต
แค่นี้ก็จบแล้ว
โกงเขาไว้เยอะ เลยโดนทดสอบเรื่องลูกหลานเนี่ย
นี่แกนินทาอะไรเนี่ยฉันได้ยินนะ
แหมก็ตามนั้นแหละครับท่าน
เฮ้ย นี่แกขับรถภาษาอะไรวะเนี่ยฮะ ฉันไล่แกออกดีไหมเนี่ย
เฮ้ย ท่านดูนั่นสิครับ
วันนี้รายการ Unseen in Thailand เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลควนเคยเค็ม เรามาดูสิ่งมหัศจรรย์ในหมู่บ้านนี้กันนะครับเริ่มจากบนถนนจะมีหลุมอุกกาบาตซึ่งหลุมอุกกาบาตนี้เกิดมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมแล้วนะครับนี่แล้วตามหลุมอุกกาบาตเนี่ยเราก็จะเจอกับน้ำแร่หลายหลุมเลยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากมาดูหลุมอุกกาบาตที่นี่นะครับ นี่ ดูครับโอ้โหมาอาบกันได้นะครับนี่ รีบๆมาดูนะครับ ก่อนที่พื้นที่แห่งนี้จะพัฒนาแต่กว่าจะพัฒนาผมคงแก่ไปแล้วล่ะครับ เฮ้ย แกทำแบบนี้ได้ไงวะทำแบบนี้เท่ากับคุกคามประชาชนนะเว้ย
ประจานบ้านเกิดตัวเองแบบเนี้ยแกไม่อายบ้างเหรอวะ
อายทำไมวะ คนที่มันโกงกินได้แม้กระทั่งถนนในหมู่บ้านตัวเองอ่ะคนพวกนี้ต่างหากที่ต้องอายเว้ย
นี่กล่าวหาลอยๆไม่มีหลักฐานเนี่ยระวังจะโดนแกล้งข้อหาหมิ่นประมาทนะ
เฮ้ย งานเนี่ยไม่รับกระเช้านะเว้ย รับคำขอโทษเป็นเงินสดทั้งนั้น
ก็เอาดิ คอยดูเรื่องเนี่ยต้องถึงสตงปปชกพอสปชคอยดู
เสียงจากศพเนี่ยใครก็จะไปฟัง <laughs> ก๊อต
แกจะทำอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ย ยาลอ ข้าพระองค์ขอใช้สิทธิ์ของผู้ที่ถูกอาธรรม และผู้ที่กำลังถือศีลอด ขอพระองค์ได้โปรด ทรงจัดการพวกที่โกงอย่างสาสมด้วยเถิด
เกิดเรื่องแล้วครับนาย
มีเรื่องอะไร เฮ้ย นี่แกขับให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมวะ
ใจเย็นก่อนสิครับท่าน ตอนนี้คุณหนูถึงมือหมอแล้วนะครับ
แล้วถ้าลูกแกเลือดคั่งในสมองแล้วต้องผ่าตัดด่วนใจแกเย็นอยู่ได้ไหมวะ
เฮ้ย ขับไปเส้นทางอื่น ตรงนี้ถนนมันพัง
แต่ทางนั้นมันอ้อมนะครับนาย
ไม่เป็นไรฉันรีบ ขับให้มันเร็วกว่านี้หน่อย ให้ระวัง
โครงการนี้บริษัทผมพลาดงานนี้ได้ไงที่ผ่านมาผมก็จ่ายไปเยอะแล้วนะ
กลับไปเถอะครับท่านไม่อยากจะเจอหน้าคุณอีกแล้ว
จะโกรธอะไรกันนักหนาเนี่ย เรื่องมันก็แล้วไปแล้วอ่ะ
ออกไป ฉันบอกให้ออกไปไง
คอยดูนะ ผมจะแฉให้หมดเลยว่าคุณเคยโกงอะไรไว้บ้าง ทั้งโครงการเสาไฟกินรีหกร้อยล้าน และไอ้พัดลม ห้าพัน ตัวที่ติดรอบกันศาสตร์หอประชุมนั่นอีก
ก่อนถนนฝีมือแกไงที่มันทำให้ลูกฉันพิการเนี่ย ต้องถูกตัดอวัยวะสำคัญทำให้มีลูกไม่ได้ แล้วตอนเนี้ยตระกูลฉันมันจบสิ้นแล้ว แกต้องการอะไรอีกวะ
พอ พอเหอะ แค่นี้ผมก็อายพอแล้วเนี่ย
เรื่องแค่นี้เองเหรอ นึกว่าอะไร แต่ท่านอย่าลืมนะครับ ว่าไอ้ถนนที่มันเละเทะอย่างนั้นเนี่ย ท่านก็มีส่วนรู้เห็นด้วย
แดง ไปเถอะ พ่ออยากจะพักนะ
อุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ย ทำให้ท่านเสียขาไปถึงสองข้างเลย ท่านคงจะร่วมมือกับคุณโกงอะไรไม่ได้อีกแล้ว ถ้าคิดจะโกงเนี่ยก็ไปโกงที่อื่นเลย